คุณกังวลไหมว่าลูกของคุณกำลังฟังอะไรบน Spotify Spotify ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่จะช่วยให้คุณควบคุมสิ่งที่ลูกของคุณฟังได้ง่ายขึ้น แต่ฟีเจอร์นี้จะดีจริงหรือและมันจะกระทบต่ออิสระในการฟังเพลงของลูกคุณอย่างไร ตามไปดูกันครับ Spotify ตามที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ สามารถค้นหาข่าวสารเกี่ยวกับ Spotify ได้ที่นี่ https://tech.net/search/?q=Spotify GSC tab 0 GSQ Spotify GSC page 1 https://tech.net/search/?q=Spotify GSC tab 0 GSQ Spotify GSC page 1 ได้เปิดตัวฟีเจอร์พิเศษสำหรับผู้ใช้งาน Premium Family ที่เรียกว่า Managed Accounts ซึ่งจะช่วยให้ผู้ปกครองสามารถดูแลและควบคุมการใช้งาน Spotify ของบุตรหลานได้ดียิ่งขึ้นเหมือนมีรีโมทควบคุมเพลงในมือคุณเลยทีเดียว ฟีเจอร์นี้กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและจะเริ่มใช้งาน ในตลาดนำร่องบางประเทศก่อนได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย เยอรมนี ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ แล้ว Managed Accounts ทำอะไรได้บ้าง สำหรับผู้ปกครองที่เป็นสมาชิก Premium Family ฟีเจอร์ใหม่นี้จะช่วยให้คุณ กรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม สามารถกรองเพลงที่มีคำหยาบคาย explicit content ออกไปได้ทำให้คุณสบายใจได้ว่าลูกของคุณจะไม่ต้องฟังเพลงที่มีเนื้อหารุนแรงหรือคำที่ไม่สุภาพ แบนเพลง อัลบั้ม หรือศิลปิน คุณสามารถเลือกที่จะแบนเพลงอัลบั้มหรือแม้แต่ศิลปินบางรายที่คุณไม่ต้องการให้ลูกของคุณรับฟังได้เลย เช่นหากคุณไม่ชอบเพลงแนวฮาร์ดคอร์คุณก็สามารถบล็อกศิลปินเหล่านั้นได้ ซ่อนวิดีโอสั้น ฟีเจอร์นี้จะซ่อนวิดีโอสั้นๆ ที่มักจะเล่นควบคู่ไปกับเพลงบางเพลงออกไปวิดีโอเหล่านี้อาจมีภาพที่ไม่เหมาะสม หรือเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเพลง ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็ก ปิดระบบส่งข้อความ ฟีเจอร์ส่งข้อความ Messaging Feature จะถูกลบออกจากบัญชีสำหรับเด็กโดยสิ้นเชิง เพื่อป้องกันการติดต่อสื่อสารที่ไม่เหมาะสมหรือการกลั่นแกล้งกันทางออนไลน์ ข้อจำกัดเหล่านี้จะถูกนำมาใช้กับบัญชีของบุตรหลานที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยที่เด็กยังต้องการการดูแลและปกป้องเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ Managed Accounts นี้จะแตกต่างจากแอปพลิเคชัน Spotify Kids ที่มีอยู่แล้วนะครับ Spotify Kids เป็นแอปที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเด็กเล็ก โดยมีเพลงและเนื้อหาที่เหมาะสมกับวัยโดยเฉพาะ แต่ Managed Accounts จะเป็นการปรับแต่งบัญชี Spotify หลักเพื่อให้เหมาะกับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย แต่ยังต้องการการดูแลจากผู้ปกครอง แล้วลูกของคุณจะยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ไหม แน่นอน เด็กๆ ยังคงมีอิสระในการจัดการเพลย์ลิสต์และเพลงของตัวเองได้ และจะยังได้รับการแนะนำเพลงจากอัลกอริทึมของ Spotify ตามพฤติกรรมการฟังของพวกเขา ซึ่งคำแนะนำเพลงและศิลปินเหล่านี้จะถูกแยกออกจากคำแนะนำของผู้ปกครองด้วยนั่นหมายความว่าลูกของคุณยังสามารถค้นพบเพลงใหม่ๆ ที่พวกเขาชื่นชอบได้เพียงแต่คุณสามารถควบคุมสิ่งที่พวกเขาจะไม่ได้รับฟังได้เท่านั้นเอง แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง หลายคนอาจมองว่าการควบคุมเนื้อหาที่ลูกฟังมากเกินไปเป็นการจำกัดอิสระและความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก หรืออาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความไว้วางใจ แต่ในขณะเดียวกันผู้ปกครองหลายคนก็กังวลเกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมที่เด็กอาจเข้าถึงได้ง่ายบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับฟีเจอร์ Managed Accounts ของ Spotify คุณเห็นด้วยกับการที่ผู้ปกครองควรมีสิทธิ์ในการควบคุมเนื้อหาที่ลูกฟังหรือไม่ หรือคุณคิดว่าเด็กควรมีอิสระในการเลือกฟังเพลงที่พวกเขาชอบ โดยไม่มีข้อจำกัด มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ และอย่าลืมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Spotify เพิ่มเติมได้ที่ https://technical.net/spotify-host-post-play-to-boost-mental-wellness-with-sound/ https://technical.net/spotify-host-post-play-to-boost-mental-wellness-with-sound/ https://technical.net/spotify-music-pro-plan-coming-this-year-features-detail/ https://technical.net/spotify-music-pro-plan-coming-this-year-features-detail/ https://technical.net/spotify-lossless-audio-hifi-premium-2025/ https://technical.net/spotify-lossless-audio-hifi-premium 2025